วิธีเพิ่มแรม T61 นะครับ ไขน็อต 1ตัวนี้
ถ่ายหนังเหรอ
2 3 4 5น็อตทั้งหมด5ตัว พลิกเครื่องขึ้นมา แกะชิ้น พามเลทที่วางมือ งัดขึ้นมา งัดตรงนี้นะครับข้างซ้ายเหมือนกัน ออกแล้วระวังสายแพร ตรงนี้จะขาด ก็ใส่แรมแกะแรมใส่แรมได้เลย นี่คือแรมก็ใส่เข้าไปเฉียง 45 องศา กดลงไป เฉียง 45 องศา กดลงไปล็อก ปิดฝาคืนเข้าที่ ไหนๆแกะแรมละ ใต้คีย์บอร์ดก็จะมีอะไรก็ให้ดูอย่างนี้เลย นี่เป็นการ์ด Wireless LAN โมเด็ม อันนี้เป็น Heatsink ตัวที่มี Quadro จะอยู่ตรงนี้ ส่วนนี้เป็นซ็อกเก็ตสำหรับใส่ option อื่น เช่น Turbo Mem หรือว่า Air Card WAN ไม่มีอะไร ไป ปิดเก็บเข้าที่ อันนี้วิธีใส่ตรงนี้ ดันจากครั้งนี้เข้าไปครับ ก็กดล็อก กดล็อก ไขน็อตเข้าที่ให้เรียบร้อย 5 ตัว ที่เราถอดออกมา5 ตัว เสร็จเรียบร้อย เปิดติด ไหม เปิดติดเหมือนเดิม โอเค